สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับลา สุขภาพวันละตอนตอนที่ 74 นะครับพี่เบสมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับ ความแตกต่างระหว่างคนไทยนะครับ กับคนญี่ปุ่นนะครับ กับคนญี่ปุ่น ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรทำไมเขาอายุยืนนะครับ และทำไมเราถึงโอ้โหประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ป่วยเยอะจริงๆนะฮะถึงแม้คืออย่างนี้ถึงแม้เราจะเป็นประเทศที่แบบเก่งเรื่องหมอเรื่องแพทย์มาก แต่ถ้าเกิดเรานึกลึกๆนะเพราะคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ป่วยง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองดูกันว่ามีอยู่ 3 เรื่องที่คนญี่ปุ่นกับคนไทยทำแตกต่างกัน และผมจะบอกว่าคุณทำตามได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เหมือนเราเช็คเสียงเช็คไมค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า คุณลอง คุณต้องได้ยินมาตลอด ถ้าเกิดผมไลฟ์หรือคุณอาจจะได้ยินข่าวสารต่างๆ หรือนิตยสารทางการแพทย์ หรือสุขภาพว่า ประเทศที่มีคนอายุยืนมากๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นญี่ปุ่นนะชัวร์แล้วนะครับ คืออายุยืนจริง ๆ นะถ้าเรานึกแบบ70ไปถึง100ปีเนี่ยเมืองไทยกับญี่ปุ่นนี่ ดูไม่ออกเลยนะ70ถึง100ปีอะคือเขา มันคือลองชีวิตขนาดแท้นึกออกไหมครับ แต่ผมจะบอกว่า คือมันไม่ได้แตกต่าง คือเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นสปีชีส์เดียวกัน แปลว่ามันต้องมีอะไรแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คือนอกจากจะ อายุยืนนะครับ ในนิตยสารทางการแพทย์ก็บอกว่ายังเดินได้ไว พูดไว สมองไว เหมือนคนอายุ 50 ทั้งที่ 90 ปีแล้ว โอ้โห นะฮะ ตัดภาพมาที่บ้านเราตอนนี้แตะเลข 4 ก็รู้สึกเหนื่อยง่าย ปวดข้ออ่อนแรง คิดไม่ออกสมองเบลอ มันเกิดอะไรขึ้นครับนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับไม่ตรงเฟรมไม่ตรงเฟรม คำตอบอยู่ที่วิธีการกินครับนะครับ คือจากงานวิจัยหลายชิ้นนะครับ รวมถึงงานวิจัยจาก Blue Zone นะผมช่วงนี้พูดถึง Blue Zone บ่อยนะเพราะ Blue Zone เป็น training นะครับ เป็น Longevity Way เหมือนที่พี่ปะท็อปพูด แล้วก็เขามีสิ่งหนึ่งครับ คือญี่ปุ่นนะเขากินไม่เหมือนเรา และนี่คือสิ่งที่เขาทำ ในพฤติกรรมบริโภคปกติ 3 อย่างนะครับใครอยากทราบ ไปกันเลยครับ 1. กินผักหลากหลาย เพื่อนๆเนี่ยหรือพี่ๆหรือคุณพ่อคุณแม่ เคยทานอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับลองนึกตามนะ เวลาเรากินอาหารญี่ปุ่น เวลาเราสั่งปั๊บมันจะมาเป็นชุดมันจะมาเป็นชุดถูกไหมมาเป็นชุดปุ๊บ สังเกตไหมฮะว่ามันจะมีผักเยอะ มันจะมีหน่อไม้ฝรั่ง มีผักสลัดมีเคลมีมะเขือเทศมีสาหร่ายมีหัวไชเท้ามีเห็ด ในมื้อเดียวด้วยนะ สังเกตไหมสังเกตไหมในมื้อเดียวนะเราไปกั้งกินเนี่ยมันจะมาประมาณแถวๆนี้แหละนะครับ นั่นคือพืชเหล่านี้ครับเขาบอกว่ามันมีความลับคือไฟโตนิวเทรียน ที่หลากหลายและไฟโตนิวเทรียน ลักษณะนี้นะครับมันช่วยฟื้นฟูเซลล์เหมือนเติมพลังให้ร่างกายจากภายในซึ่งเดี๋ยวผมจะลงคอนเทนต์ไฟโตนิวเทรียนให้นะครับเพราะมันสอดคล้องกับตัว VIP โปรตีนชีวจิตกับเวกาเดย์ว่าทำไมของเรามันถึง มี เป็นทางเลือกที่ดีกว่าในแบรนด์อื่นๆในทั่วโลกนะครับผมบอกทั่วโลกเลยนะ เพราะว่าผักนาโนเนี่ยหรือธัญพืชนาโนเนี่ยมันยังคงมีไฟโตนิวเทรียนอยู่ นะครับ สอง ส่วนมากเขากินโปรตีนจากพืชมากกว่าสัตว์ครับเหตุผลไม่มีอะไรเลยฮะคืออาหารญี่ปุ่นแพงมากคนญี่ปุ่นจะกินเนื้อสัตว์ทีนึงเนี่ยต้องรวยหรือเป็นมื้อพิเศษ เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะกินโปรตีนทางเลือกมานานเป็นร้อยร้อยปีแล้วคืออะไรครับเต้าหู้ ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นเจ้าพ่อเต้าหู้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองนารานะครับ เต้าหู้เขากินถั่วเขากินงาเขากินเมล็ดธัญพืชต่างๆกินโปรตีนจากต้นไม้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับรากเหง้าต่างๆอะไรของเขาจะอาหารอยู่ในมื้ออาหารหลักเยอะ ในขณะที่เมืองไทย แต่เมืองเราอุดมสมบูรณ์เนาะก็กินหมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> แต่นั่นแหละครับมันแฝงมาด้วย เรื่องเกี่ยวกับ อายุยืนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับโปรตีนพืชเนี่ยมันย่อยง่ายลดภาวะไตคุณรู้ไหมว่า เมืองไทยเป็นโรคไตติด top 3 โลกเหลือเชื่อนะฮะ และยังได้กรดอะมิโนครบถ้วนนะครับ3เขาดูแลลำไส้ให้ดีเสมอเนี่ยปัจจุบันเทรนด์ก็มาแล้วถูกไหม gut health gut ก็แปลว่าลำไส้ health ก็แปลว่าสุขภาพ gut health ก็คือสุขภาพลำไส้คือเรารู้แล้วว่าระบบลำไส้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับระบบทั้งร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระดูกผิวผมเล็บเซลล์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาดูว่า เขาจะกินอาหารหมักโดยเฉพาะถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีนัตโตะถูกไหมครับ อะไรอีกนะ เขาจะมีนัตโตะเขาจะมี กิมจิญี่ปุ่นถูกไหมครับพวกนี้มันจะมี เป็นเหมือนกับจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับในขณะที่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเรานึกถึงอาหารทั่วไปของเราที่มีจุลินทรีย์ดีเนี่ยนึกไม่ออกเลยนะเพราะเรากินส่วนมากก่อนนะ ที่เรากินประจำคือแกงกะทิ ถูกไหมฮะกับพวกผัดกะเพราซึ่งส่วนมากทั้งหมดเนี่ย อาหารที่เรากินมาแบบเป็นปกติ 80-90% น่ะมันไม่มีจุลินทรีย์ดีแต่ญี่ปุ่นครับ กิมจิในทุกมื้อนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสมความอายุยืนเนี่ยมันแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงนะครับ จุลินทรีย์ดีระบบย่อยดีสมองก็สดใสภูมิคุ้มกันก็ดีนะแล้วก็มีทั้งอาหารทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกพรีไบโอติกก็คือผัก ธัญพืชโปรไบโอติกคือเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหันมาดูครับของคนไทย คนไทยหลับตานึกตามเลยนะเรากินผักมื้อหนึ่งถึง3ชนิดไหมอ่ะมื้อเช้าเมื่อกี้เนี่ยเรากินถึง3ชนิดไหม หรือมื้อเที่ยงเรากินถึง3ไหม ผม เอาตัวเองเลยนะผมกินข้าวกับลูกตอนเย็นๆเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมกินหมูย่าง คือผมกินสูตรพี่หมอท็อปก็กินโปรตีนล้วนไม่กินผัก กินหมูย่างแล้วก็ ผักไม่มีเลยเอามีแตงกวากินแตงกวา แล้วก็มีผักชีกับต้นหอม ซึ่งมันไม่ได้กินเยอะ ผมก็เลยต้องกินตัวนี้หลังอาหารเพื่อให้ผักมันครบไปเลยนะครับกับตัวนี้ เพิ่มเติมครับโปรตีนพืชเนี่ยเมืองไทยแทบไม่มีเพราะเราส่วนมากกินข้าวขาหมูกินข้าวมันไก่ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะฮะแต่อย่างที่บอกว่า เราถ้าไลฟ์เนี้ยวัตถุประสงค์คือเราจะมาคุยกันเรื่องทำไมญี่ปุ่นอายุยืนกว่าไทยเราจะสังเกตได้ว่าอ๋อเราเห็นเต้าหู้เป็นของที่ไม่น่ากินถูกไหมเราเห็นเราชอบกินข้าวมันไก่เราชอบกินข้าวขาหมูเราชอบกินกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็ส่วนมากจะเป็นของทอดของแปรรูปเต็มเหนียว ลูกชิ้นทอดนะถ้าเพชรบูรณ์ต้องมากินยายเปียกลูกชิ้นทอดยายเปียก ของทอดเกี๊ยวทอด หมูทอดคือของเราเนี่ยโอ้โหของทอดนี่คือเป็นไก่ทอด ของทอดนี่เป็น พบเห็นได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเราติดหวานเราเป็นประเทศที่ติดหวานกินหวานกินแกงกะทิกินอะไรที่มันหวานหวานและติดเค็มกินยำกินส้มตำ รสอาหารจัดกินมันทุกมื้อ ภาพผมเห็นนี่นะ ตอนที่ผมอ่านบทความนี่นะผมได้แต่แบบจริงว่ะ <laughs> จริงว่ะ แล้ว มันก็ไม่มีทางออกมันก็เลยเป็นผลชัดครับว่าสุดท้ายก็ จุลินทรีย์ดีในลำไส้ถูกทำลายนี่เหตุผลที่เราต้องเติมโปรไบโอติกทำไมโปรไบโอติกถึงมีทั้งหมอเจตและมีหมอหลายๆท่านออกมาบอกว่าต้องเริ่มกินเพราะเมืองไทยขาดอย่างแรงนะฮะ ระบบย่อยพังภูมิคุ้มกันต่ำสมองเบลอเหตุผลเนี่ยมันมาจากอาหารที่ มันอร่อยปากแต่มันลำบากร่างกายนะครับ คำถามชวนคิดที่ผมอยากจะชวนทุกคนทานนะครับคือแล้วเราจะทำยังไงในการที่เราอยากจะมีสุขภาพดีคนญี่ปุ่น ถ้าไม่มีเวลาทำอาหารนะครับ จริงๆแล้วนะครับนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนไม่รู้ไปทำอย่างนี้เลยนะครับหนึ่ง ไม่ต้องปรับ 100% ไม่ต้องปรับ 100% ไปปรับสิ่งเล็กๆทุกวันผมชอบพูดในแม้กระทั่งช่องทางที่ผมสอนเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนาะแล้วก็มาสอนเรื่องสุขภาพผมบอกว่า Change something everything change change something everything change แปลว่าปรับแค่นิดเดียวก่อนครับเดี๋ยวทุกอย่างมันจะปรับตามเองนะครับหมุนเข็มนิดนึงเดี๋ยวหัวเรือก็จะเปลี่ยน อย่างแรกเลยครับลองก่อนครับเพิ่มผักสดให้มีหลายมื้อ ลองนึกดูคือ โอเคแหละเราเดินเข้าร้านอาหารตามสั่งเข้าร้านข้าวราดแกงไปมื้อเที่ยง ลองนึกหรือตระหนักดูว่า ทำยังไงให้มันได้สัก3อย่าง 3อย่างก่อนนะไม่ต้อง5หรือ7นะครับ2เรากินโปรตีนพืชบ้างดีไหมโปรตีนพืชเราจะกินอะไรอย่างโหยากเหมือนกันนะ หายากนะเต้าหู้ผัดเต้าหู้มีไหม หรือกินถั่ว ข้อ2นี่ยากเหมือนกันนะแต่ผมตอนเนี้ย ผมเป็นคนที่ชอบกินถั่ว คือกลายเมื่อก่อนไม่กินเลยนะตอนนี้กลายเป็นว่ามื้อเย็นจะต้องไปซื้อถั่วมากินสักกำมือหนึ่งเอามากินเล่นน่ะหรือเอามากินกับมื้ออาหารนะครับจะเป็นเนี่ยถั่วลันเตา ถั่วลิสง เป็น superfood ตัวใหม่ อัลมอนด์ก็เอามากินเล่นนะครับแล้วก็สุดท้ายอะครับ คือพยายามปรับอย่างนี้จะหน่อยแล้วทำทุกวัน วันละเล็กละน้อยนะครับลองดูเดี๋ยวสุดท้ายอะครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากมันจะกลายเป็นชีวิตประจำวันแล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่อายุยืนขึ้นเรื่อยๆทุกวันสะสมไว้นะครับ แต่ว่า ถ้าใครอยากเริ่มแล้วก็ไม่มีเวลาเลยนะครับ ฟังแล้ว ผม ถึงเวลาขายของครับ คือผมอะ ลึกๆ10 กว่าปีเนี่ยผมรู้ว่าสิ่งนี้มันจะมาแน่และคนจะรักสุขภาพมากขึ้นและคนจะมองหาธรรมชาติผมก็ ผลิตสินค้าไว้รอเอาไว้คุณแม่ทานเองคือผมรู้เลยว่าเนี่ย VIP โปรตีนเห็นไหมฮะ โปรตีนพืชจากผัก10ชนิดธัญพืช3ชนิดนะครับมีทั้งเคลหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีถั่วต่างๆนะครับชงแก้วเดียวก็ได้ครบถ้วน เหมือน Japan Healthy อ่ะถูกไหมครับนั่นคือเหตุผลที่ ผมแนะนำว่าคุณอย่างน้อยๆทานวันละช้อนหลังอาหาร แล้วคุณก็ เหมือนได้ทางลัด ถูกไหมทางลัดอ่ะในการที่คุณจะสุขภาพดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำตัวนี้โปรไบโอติกเนาะแต่ผมแนะนำมันเป็นผักเม็ดถ้าคุณรู้สึกว่าบางทีบางวันเนี่ยชงไม่อยากชง พกไปที่ทำงานผักเม็ด นะครับวันละ 1-3 เม็ดอยากเห็นผลลัพธ์เร็วกว่า3เม็ดอันนี้เป็นผักเม็ด20ชนิดก็สอดคล้องกับเมื่อกี้เลยว่ามันเป็นผัก5ผักหลากหลาย2โปรไบโอติก10ชนิดจากไต้หวัน3นะครับมันเป็นตัวที่มีเพิ่ม antioxidant จากเบอร์รี่แล้วก็ผมเสริมวิตามิน C วิตามิน B แล้วก็ zinc ไปให้ด้วยนะครับก็จริงๆก็เป็น perfect ผม คือ ผมกินทุกวันแล้วตอนนี้แม่ผมกินทุกวันแล้วตอนนี้ขายดีมากคนกินเยอะมากแล้วบอกผลลัพธ์ดีมากคือ ก็คิดมาดีขนาดนี้เนาะมันคือ perfect อ่ะคือถ้าหยิบอะไรเข้าปากสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วเลือกได้อย่างเดียวผมเลือกตัวนี้แล้วผมก็บอกลูกค้าผมก็บอกว่าเลือกตัวนี้หลายคนบอกตัวนี้คือแบบ มันเป็นความฝันแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะฮะ กระปุกหนึ่ง30 เม็ด990 บาทยังเป็นซื้อ1แถม2นะฮะ คือจ่าย990ได้3กระปุกนี่ยังมีให้อยู่นะครับจนกว่าโปรโมชั่นหรืองบประมาณการตลาดเราจะเพียงพอหรือคนติดตลาดแล้วก็จะลดโปรโมชั่นลงแน่นอนนะครับอันนี้คือเราเน้น ประชาสัมพันธ์ให้คนไปทานให้ได้เยอะๆกันทั้งประเทศก่อนนะครับส่วนโปรตีนชีวจิตถ้าดูรายนี้มาซื้อ2กระปุกแถมฟรี1กระปุกครับนะครับกระปุกละ 1,690 บาทก็อันนี้เป็นทางลัดหรือเป็นทาง เลือกใหม่ๆแทนที่คุณจะไปลำบากในการหาทาน เพราะทานมาทุกวันก็ตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับอาหารธรรมชาติดีอยู่แล้ว แต่อาหารอย่างนี้ ดีกว่านะครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึงนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ พี่หมอท็อปนะคุณหมอท็อปของเรานั่นเองนะครับลองชีวิตเวย์เฮลตี้ของเรา ผู้ติดตาม3ล้าน จะมา ที่ นี่ นั่งเก้าอี้ตัวนี้กับผมนะครับแล้วก็แฟนๆ big fan ทั้งหลาย มาได้เลยอยากมีคำถามอะไรมาเลย คุณหมอจะมาตอบสดๆกันอยู่ในไลฟ์ของ USmile 101 นะครับก็ ดีมากวันจันทร์ที่ถึงนี้คือวันที่ 26 นะครับ 26 พฤษภาคมนะครับชัวร์นะ 11 โมงนะครับพี่หมอท็อปจะมาที่นี่แล้วนะครับก็เตรียมคำถามไว้ Meet and Greet ได้เลยตัวเป็นๆถามสดได้เลยนะครับ ประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับสุขภาพดีกว่าในแบบที่ง่ายกว่าเสมอนะครับสวัสดี